มันกำลังมาพี่น้อง มันกำลังมา มาพร้อมกับสายลม ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง ไอเอซีหลายท่านก็ทักกันมาเนาะพี่น้อง ขยะคือว่าจังซั่นเพื่อสันซูโนทักเสียได้พี่น้องลายมือสำหรับเฮานะเฮาน่ะเมียนสุดที่จะเมียน มันหลายคนพี่น้อง เมียนบ่ไหวเก็บบ่ไหว ใส่ถุงนี่เทื่อกระทิมถือบ่ถึงเก็บขึ้นบ่ขึ้น ทักทายสบายดีกันคือเก่าพี่น้อง โอ้ย บูสิมาแห้งมาคอยไฟกระดับมาน้อยหนึ่งดับไปอีกแล้วพาในสากแบตซ้ำ มัวแต่เอาลูกนอนพี่น้อง เมื่อเช้านี้ไปลกหญ้าแดดแดดได้นาสี่ไห่พี่น้อง ผักอีตบหลายหลายอยากไปลกอีกอยู่เพราะว่าอยากใส่ปุ๋ยพวมผลมานี่ สิบสิใส่ปุ๋ยซาสิใส่ปุ๋ยกะลกหญ้าออกก่อนก็ไข่ได้เนาะพี่น้องพรบ่ญาติกินปุ๋ยน้ำเขา หาก คันพ้นมากก็สิได้หว่านคือว่าแหละพี่น้องก็สิได้ไปคอยลกออกตำหลัง โอ้ย มาพร้อมกับลมพี่น้อง ฝนลมมาอีกแล้ว ว่าสิกินลาบเท่าให้เบิ่งพี่น้องฝนตกแห้งอัน น้ำสูบมันไปเขาไปเอาเท่าบ่ได้ซ้ำโอ้ยว่าสิถ่ายคลิปอันกินลาบเท่าให้เบิ่งปีนี้ยังบ่ได้ถ่ายลาบเท่าจักเทื่อได้ปีนี้น่ะ คันจื้อบ่ผิดพี่น้อง มาเบิ่งบ่ลูกข่อยนอนพี่น้องเอ้ย โจมลงแต่เปอ้าแมงวันแท้ลูก โอ้ยแม่ซื้อขนมคาไก่มาไว้ให้นะ แมงวันแมงวัน นางบ่มักปลุกดอกพี่น้องปลุกแล้วนางสิมักฮ้อนนางเป็นคนขี้ฮ้อน ตรุยตรุยตรุย มันมาแล้วมันมาแล้ว มันมาพร้อมอะไรเนี่ย มาแบบงามๆเด้อ อุ้ยใครมัน มีรถนี่เขาไปเอาอันปุ๋ยเลยพี่น้องรถถ้ามันแก่ปุ๋ยบ่ได้ดอก แต่คนก็ยังไปสิบ่รอดเลย เฮาแล้วบ่ได้สากฮอตแบต ไฟดับก่อน หนึ่งมักอื้อพี่น้องหนึ่งมักอื้อหนึ่งมักอื้อ อ้ายยายเดียบสิตรงน้ำได้บาดนี้ เข่งเข่งลงมาโลดพี่น้องบาดนี้ ผักอีตบขึ้นป้าดโธ่ ผักอีตบขึ้นให้หน้าพี่น้อง ขึ้นในเรียเหรอ จนแนมเห็นแนมจนบ่เห็นแผ่นดิน โอ้ยฟ้าก็อย่าฮ้องเด้อให้ผู้ขาถ่ายคลิปแน่ โอ้ยฟ้าเหลื่อมพี่น้องไปก่อนเด้อ ลองใส่โหมดเครื่องบินลองเบิ่งพี่น้อง มันก็ดังห่างๆค่ะนะตอนนั้นมันแมบมาบาทหนึ่ง อ๋อ หลังคากันแดดพี่น้องบ่แม่นหลังคากันฝน เอาลูกยับเข้ามาอีกก่อน ถือว่าสมควรเนาะพี่น้อง คันนาสงสัยสิไปอีกโอ้ ขออภัยพี่น้องเมื่อวานนี้ถ่ายคลิปบ่จบฝนตกฟ้าฮ้องมาแฮง ก็เลยอัน ผักไปเลยพี่น้องเฮาสิมาต่อมื้อนี้พี่น้อง อีหยังลูกเดี๋ยวนี้ ไปสายบอกแม่ก่อน อะทุญาป้าลุงก่อน ทุญาก่อน บ่ได้ไป เที่ยวไปซื้อขนมหยุดใส่เกิบไปใส่เกิบไปใส่เกิบไปหาเกิบเดี๋ยวนี้ เกิบอยู่ไส เกิบอยู่ไส พูนพูนพูนเกิบนะพูนพูน พูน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 เกิบนะ พูนเห็นบ่มือสี่ไปนะ พูนทางไปห้องน้ำพูนทางไปห้องน้ำจักบ่ทางไปห้องน้ำผู้ผู้เห็นบ่เห็นกิ่งเดียวนะไปผู้ ไปเอาเกิบนะ โอ้อันตรายพี่น้อง เออบ่ได้ไปป่าดอก <laughs> แม่บอกว่า อิหยัง ไผ อิหยังงัว งัวกินหญ้ากะยามันแล้วไปเอาเกิบนะ เฮาหยัดงัว ใส่เอาเกิบนะ แอบไปซื้อขนมอีกเลยแม่เอ้ย
โอ้ยแอบเคยได้ข่อยบ่ได้มีเงินให้จุเจ้าเด้อ
เอาใส่เกิบนะ ใส่เกิบนะ
โอ้โหสิเมื่อบ้านข่อยยังบ่ได้หายพวกปี
อิหยังก็ว่าไม่ว่าไม่ ซื้อนมมา หันมาก่อนหนานะหันมาก่อนทุญาป้าลุงก่อนไอ้ไว้คันจะได้เงินซื้อนมนะ หันมาทุญาให้แม่ก่อนทุญา <laughs> ฮะ อันที่ตามหัวใช้เงิน ใช้เงินจ่อยเอาไว้ให้บ่ใช้ไปหามึงดูใช้เงินน่ะ ไผเอาให้ โนเอาให้ เอาให้เอามาใช้เงินน่ะ คือแอบกระดกกระเดียแท้ คันเห็นแม่เลยอย่าเฮ็ด คันเห็นแม่เลยแอบซื้อขนมอยู่เบิดมือ <laughs> อ่ะทูยาก่อนทูยาแม่จะพาไปบ่ทูยาแม่บ่พาไป อ่ะขอเงินนั่นไม่เรียบขอเงินนั่นไม่เรียบ ขอเงินนั่นไม่เรียบก่อน นายใช้เงินนะขึ้นไปเอานายใช้เงินนะขึ้นไปเอา ใช้เงินนะ <laughs> เงินในสายลูกเงินในสาย <laughs> เอาทุญาบัดนี้เห็นเงินเลยเห็นเงินเลยทุญา ถือเอา สายมีใบยังแน่ โห ไปไปใส่เอาเกิบนะมาแม่ถือใส่ระบอกให้ไปแม่ถือใส่ระบอกไปไปใส่เอาเกิบ ใส่เอาเกิบใส่แล้วแม่บอกให้ไป อีร้อยสิซื้อนมหยัง อย่าให้ถามไปซื้อบ่ให้แม่ถามไปซื้อว่าสิซื้อนมหยังก็สิให้ ไป น้ำมันรถบ่มี
ย่างไปโลด
<laughs> เว้าหยังไงหนึ่งก็บ่ได้โอ้เมื่อยได้นำลูกเขาเด้ เอาแม่บ่ได้เว้าอีหยังไปก็ไป
ย่างไปนะรถน้ำมันรถบ่มี
โอ้ย พี่ลึกว่ากินมากินเบิดเขียวไปอีก คันซื้อมาไว้ก็ภายในมือเดียวแอบอยู่หัน แม่บ่ได้เว้ากับเจ้าแม่ว่าบักอ้ายพุ่นมันพะโยดบักอ้ายนะ เฮ้ย เบิ่งแม่สิอวยรถยำออกยำออก
ลอย
มีบ่ขนมไข่
เรื่องไข่บ่มี
โอ้ย เลยสิเอานมหยัง มีแต่แซนด์วิชบ่ แซนด์วิชก็ยังห่อเดียวจ้อย
อืม
เอามือได้สิคู่แขวกัน อันนี้เอา
เห็นแล้วนะ
เตี้ยเนาะ ผมเตี้ย
โว้
พ่อพ่อมันสิเตี้ยแม่มันละบ่เตี้ย
พ่อมันสิไปเตี้ยจักเทื่อ
มาเกดากระถึง
ชบเธอได้เสียงไห้นี่ แปด แปดใส่เก้าเป็นเท่าไรเลย
เขาเก่าไปสิบแปดสิบเจ็ด
สิบเจ็ดเอ้า ต้องเมื่อไหวให้มัน บอมาม่ามีอยู่ยังอยู่ห่อหนึ่งเมื่อยแม่จังลวกให้ สิบเจ็ดพันบ่ อ้าว
โอ้ยแล้วก็เพ
แซนด์วิชกับบ่คู่ เมื่อเอาเชียงไฮ้ให้บักอ้าย เมื่อคำบ่โสอยากกินน้ำกันอีกค่ะ เอ้า แพตตี้มาฮอดพี่ เอ้า ปันกัน มีเครื่อง
ตัวนั้นเด้
อย่าลายความ ปันกันตัวนั้นนะมันมีอันเดียวนะ กินแต่ใจได้นางงามนะ ห่าน
นั่น
จะเห็นยังแม่
นั่น
หิมกิน กัดกัดตัวไอ้ปินมาหาแม่พี่กินนะเบิ่งดู ห่านกินแต่ใจได้เจ้าห่านนาน
ก็คือบุกระทุงนี่มา
กินใส่เบิดนะลูก
กินสิเบิดน่าจังแซ่บ
อืม
อืมอืมกินจานนี้
กิน เบิดห่านแซนด์วิชอันเดียวห่านก็ห่านน้อยๆหนึ่งดอก มีไข่ทอดกินต้นเพน ต้นเช้าผ่านไปแล้วปิ้งเขียด กัด
ระวังจิบุ
เออ
ระวังระวัง
ได้กินนมแล้วอยู่นะไม่เรียบเด้อแม่ไปลกหญ้าเด้อ อืมและตอนมีขนม ขนมเบิดมันก็ว่าไปไล่ใหม่ เน่เน่เน่ มาพี่เอาขึ้นมาเบิดนะเสียวหายนี่ เสียงไห้เขาซื้ออยู่ฮะยับไปเดียว เขาซื้ออยู่หันปลาไหลนะเท่าไรแม่ อันนี้แปดป่ะ เอาเอาไปอีกคนละซอง กิน ผู้ ผู้ กินหมดเลยจากอิ่มขนมไข่ผัดบะมี่
อืมโอเคครับเพื่อน
กินมุ กินตัวในมือนี่ก่อนกินตัวนี้ก่อนแล้วเราจะกินเชียงไฮ้นะ มุ กินตัวแก่แล้วนะก่อน กินตัวนี้ก่อนนี่กินตัวนี้หันเบิดก่อนนี่กินตัวนี้หันเบิด อืมกิน อายเบิดแล้วฮะ
จะหวาน
ตลาดยังสีมาสวย
อ่า
เสร็จสวยปานนี้แหละ ไผ บ้านโนนสุภู กัด แซ่บบ่
อืมก็จะไปใช้กันสุดใจ
แซ่บกับหยังใจมันกินเบิดล่ะ อืมรับจะสั่งอีก อืมอืมอืม กินเบิดจังแกะ กัดกัดตัว
กัดกัดอยากกัดจนเบิด
มันก็หัก อย่าสอมันไอ้อย่าสอมัน
อยากครับอยากกัดจนเบิด อยากครับ
อ้าย อย่าเหตุลอยจนไหนค่าข้อหนนะหยัดเข้าไปยังกระดกกระเดียบ่ กูสิตีหัวอ้ายผู้บอกคันและมือนี่นะมึงดูผู้ น้องก็โง่เฮ้ย <laughs> เขาบอกงั้นแกเหตุ
เฮ็ดได้แน่จากเฮ็ดเนี่ยบ่อยากเฮ็ดมึงดูบ่หายตายไป
แม่อีซอบอีซอบ อีมูอีมา เจ้าสิมากินนะอีมูอยากอยากกินเบิด
อย่าเหยียบเด้อไข่ฮะเด้อ
อย่าเลยอย่า
เดี๋ยว
ให้เบิดให้โมนี่
ผู้ใหญ่นะอย่าญาตินะเฮ้ย
อย่าไปใส่
เอามาพี่มาแม่ไปไหวมา มาแม่ไปเสียงไหวมา น่ะน่ะน่ะสิกินได้บ่เต็มปากปานน่ะโอ๊ย
เชื่อมันก็หูจักว่ามันหมดว่ามันหยาบมันก็เชื่อมันก็หายอยู่แอวอยู่หั่นแหละ
เห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะ
เก่าเนี่ยกันมันหมดแล้วก็หูจักอยู่ดอกว่ามันหมด
มาแม่เกะตัวนี้ให้
แต่มันบ่หมดก็หายอยู่หั่น
อ้าว
หายจนได้กินผู้ ผมเฮงก็ดอกกระเดีย
อืมกิน
สิเอามาก็ใส่หวาดไหว
อืมเอซี่นี่กินดีอยู่เออเสียงไห้นี่กินดี
เขาผมว่าแม่กินน้ำบ่อน้ำบ่อมันก็ยังเบิดตากลายก็ได้
เอามาไปไปไปบัดนี้มามา
อันนี้มันบ่ได้ออกบ่อได้
มั่ว
กินพี่น้องกินเป็นกิน
อะไรอะไร ฮะ
เสียงไห้กินดี
ฮะ
ไปเลยเด้อพี่น้องเด้ออุ้ย สิไปหาโลกหยาก่อนบัดนี้แม่ไปโลกหยาเด้ออยู่นำไม่เรียบเด้อ อืม
เหยียบเต้
กินขนมอิ่มแล้วบอกไปน้ำใหม่นะบัดนี้
เด้อ
นี่นี่มึงอ่ะนี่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 